ครับขออนุญาตเอ่อครั้งที่สามที่ก็เป็นเอ่อปีนี้ต้องขอขอบขอบคุณมากนะครับจากจังหวัดอ่าภูเก็ตนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ทีเซ็ป เราได้ทำบูรณาการร่วมกันมาจนถึงปีที่ สาม แล้วเราได้ Blue Tree ทางการกีฬาประเทศไทย แล้วก็ได้ partnership อย่าง Isuzu แล้วก็ partnership อื่น ๆ ที่เข้ามานะครับ ก็ในปีที่ สาม เรายังคงอยู่กันเหนียวแน่น แล้วก็ในขณะเดียวกันบูรณาการครั้งนี้ถือว่าเป็นอ่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตัว global license อย่างสปาร์ตันเนี่ยมีความมั่นใจสูงในการที่จะลงทุนในประเทศไทยต่อนะครับ แล้วก็ภูเก็ตเราเรามาเดินทางมาถึงปีนี้แล้วนะครับ ตัวเลขผลประกอบการไม่ว่าจะเป็นตัว Economic Impact หรือในงานในแง่ของตัวการสร้างมรดกทางเรื่องของฟิตเนสของตัว ภูเก็ตเนี่ยเราเติบเติบโตขึ้นมากพอสมควร โดยเฉพาะจากปีแรกที่เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในช่วงโควิด เราไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนั้นก็คือมี สองพัน กว่าคนนิดเดียวนะครับ แต่ก็ไต่กันมาเรื่อยๆ พอปีที่ สอง เราประมาณมาประมาณ สามพัน คน แต่ปีนี้เราทะลุไปประมาณ สี่พัน กว่าคน อันนี้ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือจะมีการสมัครหน้างานด้วย เพราะฉะนั้นก็เลย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จมาก โดยเฉพาะทางจังหวัดภูเก็ตและทีเซ็ปแล้วก็partner ต่างๆ โดยเฉพาะ Blue Tree ได้ให้การสนับสนุนร่วมกัน แล้วก็ผลักดันผลักดันโครงการตัว Spartan Thailand Series ของเราต่อเนื่องในประเทศไทย แล้วก็ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะครับก็ปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับการประกาศว่าเป็นเป็น race ที่ดีที่สุดใน Southeast Asia เป็นเบอร์หนึ่งแซงสิงคโปร์แซงมาเลแซงอินโดเรียบร้อยครับ เราก็เป็นเบอร์หนึ่งที่เรามีกระบวนการจัดการดีความร่วมมือจากทางภาครัฐเอกชนเป็นอย่างดีครับ